ก็เลยเชิญวิทยากรพิเศษจากโครงการรักโลกมาคุยกับพวกเรา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะที่มาเห็นคลิปนี้ที่อยากจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะนะ
เรื่องโลกร้อนจ้า อ้าวสวัสดีปีใหม่จ้าเด็ก
เรามีคอร์สให้เรียนรู้ฟรีนะคะ ที่คนสำเร็จสามารถเรียนรู้แล้วก็เอามาลงมือทำได้
ๆสวัสดีจ้าเด็ก
ทุกคนไปติดตาม พี่นิดได้ในช่องโค้ชนะ โค้ชนิดนะคะ นิตยากรโสภานะโอ้ทำไมหน้ากล้องเป็นอย่างนี้วะ มันเหมือนจะมัวยังไงก็ไม่รู้ทุกคนอะ
ๆอ๋อมีคาร์บอนเหรอจ๊ะ
ใช่
จริงๆแล้วมันก็แค่ลมเปรียบเทียบนะจ๊ะ
ไม่ได้เช็ดหน้ากล้อง ชัดหรือเปล่านะ บอกหน่อยนะ เออนะ อ่าเราอยากจะให้ทุกคนมีความสุขค่ะนะคะ
จริงๆแล้วเจ้าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย
เรามาแบ่งปันในเรื่องพวกนี้นะคะเราอยากให้ทุกคนมีความสุขค่ะ
เป็นก๊าซชนิดหนึ่งจ้ะซึ่งเราก็มองไม่เห็นหรือจับต้องไม่ได้หรอกนะ
คุณต้องคิดด้วยนะคะ อ่า อ่า มาค่ะนะ
แต่พอมันลอยขึ้นไปรวมๆกันบนฟ้าไว้เยอะมันก็กลายเป็นเหมือนเรือนกระจกที่โลกเราเอาไว้ไง
ใครที่อยากจะสร้างตัวตนมีรายได้บนโลกออนไลน์ค่ะ อันดับแรกค่ะ เราต้องเรียนรู้การสร้างแบรนด์ตัวตนก่อนนะคะ อ่ะ
อ๋อปังปันเก่งมากเลยนะจ๊ะจำที่พี่บอกเมื่อวันก่อนได้ด้วย
วันนี้ ให้เราค่ะ สิ่งแรกเลยก่อนที่เราจะไปประสบความสำเร็จนั้นค่ะ เราต้องเรียนรู้ที่จะรักตัวเองก่อนค่ะ ขอโทษตัวเองค่ะ ขอโทษนะ ที่ฉัน
แหม
ทำให้เธอ
คงไม่ถึงปุบปับขนาดนั้นหรอกค่ะ
ไม่สบายใจเครียดปวดหัวคิดมากร้องไห้เสียใจดราม่าต่างๆ
การเปลี่ยนแปลงพวกเนี้ย กินเวลานานเป็นสิบสิบปีเลยนะจ๊ะ
อิจฉาโกรธใครก็ช่าง ไม่เอาแล้วค่ะ นะ แล้วเราก็บอกกับตัวเองว่า นะ ขอบคุณนะ ฉันรักเธอนะ แล้วก็ชี้ไปที่สมองค่ะ โปรแกรมจิตสมองเลยว่า คนเราที่ผ่านมาเนี่ย มันเจอเรื่องอะไรมาเยอะคนเราไม่มี คนรวยก็เจอปัญหาคนธรรมดาก็เจอปัญหา
กว่าจะถึงเวลาที่โลกร้อนจนเราอยู่กันไม่ได้
สถานะยังไงก็เจอปัญหาค่ะ
พวกเราก็ต้องช่วยกันลดโลกร้อนให้ได้นะจ๊ะ
นะคะทุกคน เกิดมาเนี่ยตั้งแต่เด็กๆจำความได้ ชีวิตของพี่นิดเองเนี่ยค่ะโอ้ยนะคะ
นี่นะจ๊ะ การช่วยกันปลูกแล้วก็ดูแลรักษาต้นไม้ไว้เนี่ย
เจออะไรมาบ้าง
เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยลดโลกร้อนได้นะ
พ่อแม่ด่า พ่อแม่ตีเห็นพ่อแม่ทะเลาะกัน ครอบครัวไม่มีความสุข
ถ้าเรามีต้นไม้มาก
บ้านไม่ได้รวยฐานะไม่ได้ดี
เจ้าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะลดลง
นะคะปัจจุบันนี้ตั้งเป้าที่จะสร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง
และโลกของเราก็จะเย็นลงด้วยจ้า
นะคะ
ถ้าอยากให้โลกเราเย็นสบายต้องช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะเด็กๆ
แต่ครูบาอาจารย์ก็ drop ไว้ก่อน drop ให้เราสร้างตัวตนก่อนนะ เออ เราจะเชื่อครูบาอาจารย์ เราจะยังไม่ลงทุนหรอกนะ เพราะเราก็อยากจะทำอะไรที่แบบ มันไม่ต้อง
รู้สึกเหมือนอากาศดีขึ้นนะจ๊ะ
อย่างนั้นอ่ะ
มีลมพัด
เราก็กะว่าจะเก็บตังค์ไว้นะ เรียนความรู้กับครูบาอาจารย์เผื่อมีมีทางที่เราไม่ต้องแบบสต็อกของอะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะ
เยอะๆก็คง
อะไรลูก
สินะ
เล่นอะไรก็ไม่รู้ เอาเอาเอา <laughs> ใช่ว่าเล่นนี่อย่าง <laughs> เฮ้ย อ่ะ
ไม่ต้องเถียงกันหรอกจ้าเด็กๆต้นไหนจะสูงจะใบเยอะมันก็ดีทั้งนั้นแหละจ้า
อืม อย่าไปโทษเลยว่าตัวเองเกิดมายังไงค่ะเพื่อนๆ ช่างอดีตค่ะ เราจะโดนผ่านอะไรมาจนเราเป็นน้ำดำน้ำคำค่ะ
เด็กๆเดี๋ยวเลิกเรียนแล้วรีบกลับบ้านนะจ๊ะอย่ามัวแต่เขวไขว่นะ
เราก็ต้องตัดทิ้งมันไปค่ะแล้วเราโปรแกรมจิตสมอง หรือเรียกว่าไปอธิษฐานจิตขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ สังเกตไหมที่เขาไปขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศขอพรพระพรหมขอพรท้าวเวสสุวรรณโน เพราะเขาต้องการจิตใต้สำนึกใหม่ที่ไม่ใช่เมื่อวานค่ะ อ่ะ แล้วเราก็โปรแกรมจิตเลยค่ะ ขอให้ข้าพเจ้ามีจิตใจที่บริสุทธิ์ ขอให้ข้าพเจ้ามีทรัพย์สมบัติมาก ขอให้องค์พ่อพระพิฆเนศขจัดอุปสรรค ขอองค์พ่อให้ทำให้หนูจิตใจเย็น ขจัดความทุกข์ร้อนออกไปจากใจลูก ขอให้องค์พ่อช่วย ให้ลูกมีแต่ทรัพย์สมบัติมาก มีความอุดมสมบูรณ์ มีความมั่นคง สุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง มีสมองเงินล้าน อ่ะ มีบริวารเยอะแยะมากมาย ที่มาร่วมลงทุนมาช่วยลูกทำงานสร้างธุรกิจให้ร่ำรวย ขอให้จิตใจหนูเข้มแข็งสตรอง รวยทรัพย์ รวย รวยความสุข รวยน้ำใจ ฉันคือซุปเปอร์สตาร์ออนไลน์ชัดๆ ขายอะไรก็ขายได้ขายดี ฉันเป็นที่รักยิ่งของผู้คนมากมาย ทั่วประเทศทั่วโลก ฉันจะช่วยเหลือผู้คนที่ได้มาเจอคลิปนี้ทุกคน ให้เขาได้เปลี่ยนแปลงชีวิต ฉันจะทำให้เขามีความสุข ก็จะทำให้เขามีรายได้ดีๆจากการขายของออนไลน์ ขอให้องค์พ่อส่งเฉพาะคนที่อยากทำ ใครที่ไม่อยากทำไม่ต้องส่งมาให้ ลูกไม่เอา อ่ะ เจอขอให้ลูกเจอแต่คนดีมีบุญ เจอที่คนที่อยากจะอุดหนุนสินค้าของลูก แต่ก่อนพี่ขอพรแม่นางกวักขอพรองค์พ่อพี่คิดแบบนี้ละค่ะ ที่พี่มีลูกค้าซื้อของของพี่เยอะแยะมากมายเนี่ยค่ะ ตั้งแต่ขายของออนไลน์มาเนี่ย ได้ได้ประมาณห้าพันชิ้นเนี่ยนะ พี่ก็คิดแบบนี้แหละ อะไรเหรอกินเหรอ กินก็มาเอาสิ อืม เชื่อหรือไม่มันได้สมปรารถนา ก่อนที่เราจะไปให้ใครค่ะ ให้ตัวเองก่อนค่ะ ก่อนที่เราอยากจะให้ผู้ชายมารักให้คนอื่นรักเรา เรารักตัวเองเป็นก่อนค่ะ ระวังมันหกนะลูก เอานั่งกินเนี่ย ตรงนี้ไม่มีพัดลมนะ วางก่อน ฉีกฉีก ไปฉีกไป อ่ะ พี่นิดเลี้ยงลูกอยู่บ้านเนาะ พี่ก็เป็นธรรมดาสไตล์ธรรมดานะ อ่ะ ไม่ต้องอะไรมากมาย แต่สิ่งสำคัญเลยค่ะ รักตัวเองค่ะ
อ่ะไปคุย
ถ้าวันนี้เราคุยกับตัวเองไม่เป็นค่ะ เวลาเราจะขายของออนไลน์หรือจะทำอะไร เวลาเจอปัญหามา เวลามีคนมาด่ามาคอมเมนต์เรา เราจะตอบเขาไม่เป็น
เอ่อน้อง
เราต้องใช้สติในการตอบเขาด้วย เวลามีคอมเมนต์อะไรเงี้ย ทุกวันเนี้ยนะ ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จอ่ะ
เด็กจะเกิด
หนึ่งค่ะ เรียนรู้ค่ะ สองลงมือทำ ความรู้จะนำพาให้เรามีตังค์
ก่อนโตขึ้นเดี๋ยวก็รู้เองเลย
เราสามารถเอาความรู้เนี้ยมาสร้างตัวตน มีแฟนคลับติดตามมากขึ้น เราสามารถหยิบจับอะไรมาขายก็ได้แม้กระทั่งหนังสือสมุด หรือแม้กระทั่งสินค้า อะไรอีก
อันนี้พ่อทำโป
พ่อล้างรถอยู่
ขอน้ำหน่อย
ขอร้องแม่ทำคลิปอยู่แล้วก็ไม่ต้องมาเดินไปเดินมาได้แล้วพอ
อืม เด็กเกิดมาจากชักโครก
เออพี่น้องเลยนะ
อันนี้พี่เน่รู้อยู่แล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าต้องกดชักโครกหรือเปล่าเนี่ยสิ ยังไงก็ต้องรายงานหัวหน้าไปก่อนนะครับพี่เน่
คนเรามันไม่ไม่มีใครไม่เจอปัญหาหรอก อยู่ที่ว่าเราจะแก้อะไรแก้ได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง แต่เราก็ต้องทำอ่ะ
นี่สินะอุปกรณ์เพื่ออำพรางตนของมนุษย์โลกชิมิ
เราก็ต้องทำให้ได้ อ่ะลองเอาไปทำแบบนี้ดูค่ะเพื่อนๆนะคะ
แล้วเด็กมันจะเกิดออกมาได้อย่างไร
ลองไปขอโทษตัวเองแล้วก็ขอบคุณบอกรักตัวเองแล้วก็โปรแกรมจิตจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ได้แล้วก็ไปลงมือทำค่ะ ในเนื้องานของคุณยกตัวอย่างเช่นวันนี้คุณไปทำงาน คุณกำลังรู้สึกว่าทำไมที่ทำงานวุ่นวายจังเลยแต่พอคุณโปรแกรมจิตแบบเนี้ย ขออภัย เพื่อนที่ทำงานของคุณน่ะรักคุณน่ะ อยู่ดีก็มีความสุขอ่ะ อ่ะคุณเอาไปโปรแกรมจิตลูกคุณสิ ไปอวยพรลูกไปขอบคุณบอกรักเขาอยู่ดีก็มีคนเอาเงินให้ลูกคุณน่ะ อยู่ดีเขาก็มีความสุขจากที่เขาเคยทำบุญมาตั้งแต่เด็กเราพาเขาไปทำบุญ เราไม่เคยแบ่งบุญให้เขาเบิกบุญให้เขาเลยอยู่ดีแบ่งบุญให้เขาอ่ะ ลูกพี่น่ะ ย่าให้เงิน แม่แม่พี่ให้เงินจากปกติบ่เคยให้เงินหลานเลยจ้ะพี่น้องมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะพี่โปรแกรมจิตค่ะ พี่โปรแกรมจิตขอบคุณบอกรักลูกขอให้เขามีทรัพย์สมบัติเป็นของตัวเองขอให้มีคนเอาเงินให้เขา อ่ะ ก็มีคนเอาเงินให้ลูกข่อยค่ะ เพราะเป็น จนลูกข่อยแย่จนเก้าขวบ บักหนึ่งสี่ขวบเรายังไม่เคยมีผู้ใดให้เงินเขา นอกจากพ่อกับแม่อ่ะ เอออยู่ดีทำไม ย่ากับยายให้อ่ะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะพี่โปรแกรมจิตลูกพี่ทั้งนั้นค่ะ ก็บอกว่าลองทำดูไม่เสียหายค่ะ ลองขอโทษทุกสิ่งแล้วก็ขอบคุณบอกรักทุกสิ่งดูแล้วก็โปรแกรมอยากได้อะไรพูดพูดเหมือนไม่มีความโลภอ่ะ ไม่มีความอยากได้อ่ะเหมือนเวลาคุณไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะคาถาอะไรก็โปรแกรมตัวเองลงไปเหมือนวันนี้เราไปทำบุญใช่ไหมคาถาที่อยู่ตรงนั้นเขาบอกว่าขอให้มีความสุข ร่ำรวย มั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็ มีโชคมีลาภเนี่ยพี่โปรแกรมจิตตามเขาแล้วเนี่ย แล้วก็ปล่อยวาง แล้วพี่ก็นั่งทำงานอยู่เนี่ยนะพี่ช่วยทุกคนอยู่เนี่ยค่ะ
คือคือแบบว่าชักโครกเกี่ยวอะไรเนี่ยฮะ
คุณอาจจะมีไม่มีความสุขอยู่ตอนนี้
ไปเหลวไหล
คุณอาจจะคิดลบอยู่ก็ได้คุณอาจจะทะเลาะกันกับเมียคุณอยู่ก็ได้อยู่กับสามีคุณอยู่ก็ได้ แต่คุณมาฟังคลิปพี่นี้เนี่ยคุณจะรักตัวเองแล้วคุณก็จะมีความสุข ปกติคุณคิดว่าสามีคุณเป็นไม่ดีแบบนู้นแบบนี้แล้ววันนี้คุณจะคิดดีเลยว่าขอบคุณนะที่รักนะขอบคุณที่รักกันขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณเธอเก่งมากเธอสุดยอด ขอบคุณที่เธอหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวเป็นอย่างดีมากเราเราจะช่วยเธอหาเงินให้ได้นะ บอกเขา ถ้าไม่กล้าบอกก็โพสต์ลงเฟซ ว่าฉันจะตั้งใจหาเงินช่วยเธอไม่เกินหนึ่งถึงสองเดือนนี้หรอก
แล้วต้องกดชักโครกหรือเปล่า
อ่ะ หรือแม้กระทั่งลูกเหรอก็ขอบคุณขอโทษเขาเคยตีเคยด่าเคยว่าลูก ก็เปลี่ยนเป็นขอโทษเขาขอบคุณบอกรักเขาแล้วก็โปรแกรมจิตเขา
ไม่ได้เกิดมาจาก
โปรแกรมมันทุกวันทุกวันค่ะ เด็กมันก็คิดใหม่ทำใหม่ค่ะ จากที่มันดื้อมันก็จะหายดื้อจากที่มันไม่สบายมันก็จะหายค่ะ มันก็จะสุขภาพดีค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย เด็กๆทุกคนเกิดจากความรักของพ่อและแม่จ้ะ
อืม
เด็กๆจะเริ่มเกิดจากเป็นไข่ใบเล็กๆในตัวของแม่
โอ้ยสมองคนเรานี่สุดยอดคือลองลองทำกับตัวเองแล้วค่ะ เพราะเคย เคยเป็นมาแล้วอ่ะ
อันสวยงามใบนี้ยังไงล่ะจ๊ะ
ไม่คือพี่ไม่สามารถที่แบบจะบอกให้ทุกคนเชื่อได้ แต่เราจะช่วยคนให้ได้เป็นล้านล้านคนอ่ะ เป้าหมายเราอ่ะ เป้าหมายทำช่อง YouTube เนี่ยค่ะ แต่ส่วนทุกคนพี่ไม่บังคับ
เครียดมาก
ไม่บังคับให้ใครเชื่อ ว่าองค์พ่อมีอยู่จริงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมีอยู่จริง
ทำไมเอาเงินมาซ่อนไว้ตรงนี้ทำไมไม่เอามา
ท่านก็แค่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้เรา ลองหลับตาลงค่ะ ลองเป็นท่านดู เวลาเราหลับตาแล้วเรามองไม่เห็นใครสักคนเลยเราสบายใจไหม
วางไว้
เราช่างมีความสุขช่างสบายใจเหลือเกินค่ะ
ลืมไปนะจ้า
เวลาหลับตาไปแล้วเราไม่มีใครเลยอะอยู่รอบตัวเขาเรามีแค่ตัวเราคนเดียว
พ่อกับแม่ แบบนี้ปังปอนคงมีน้องแงเลย
แล้วก็ไม่เห็นใครเลย เหมือนกันค่ะ เหมือนที่ท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราไปกราบไหว้แหละ
ปังปอนมีน้องไม่ได้พี่เด้ก็ให้ที่บ้านมีน้อง
ท่านก็แค่เป็นที่ยึดเหนี่ยวสะท้อนเธอจกให้คุณไปขอพร
บ้านชิเต้นั่นเหรอ
อ่ะ
เออป่านนี้ก็คงจะ
วันนี้คุณมีปัญหาอะไร คุณไปเล่าให้ท่านฟัง คุณทุกข์ใจเรื่องอะไร คุณก็ไปเล่าให้ท่านฟัง แล้วอยู่ดีคุณขอพรให้คุณหายค่ะ ขอให้คุณมีความสุข ขอให้สุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา ร่ำรวย อืม แล้วทีนี้ทำไมได้สมปรารถนากันทุกคนน่ะ เพราะว่ากระจกมันสะท้อน อืม อืม ไม่เชื่อในเรื่องบุญก็แล้วแต่ทุกคนนะไม่ทำก็แล้วแต่ คือเวรกรรมใครเวรกรรมมัน ทำได้ การทำบุญน่ะทำได้แต่อย่าทำเกินตัว ทำพอที่เออ เราให้เราสบายใจ
ทำไมเด็กมนุษย์โลกต้องนอนกลางวัน
ไม่เคยบอกให้ใครทำบุญเกินตัว
เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สะดวก
เล่านิทานให้ฟัง
ที่ดี
เล่านิทานให้ฟัง มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เขาชอบทำบุญมากๆเลย ชอบทำบุญ มีอะไรเขาก็เอาไปทำบุญหมด เขาขายของที่อยู่ในบ้านอ่ะ ไปทำบุญไปทำบุญ ตอนสุดท้ายเขาก็ได้ขายภรรยาของเขาค่ะ เขาได้ขายภรรยาของเขา อ่ะ แล้วพอวันหนึ่ง เขาก็ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเมื่อไหร่บุญที่เขา ทำนั้นน่ะ เขาจะได้ผลตอบกลับมา แล้วเทวดาข้างบนฟ้าเพื่อนก็บอกว่า บุญน่ะ เขาได้แน่นอน แต่ไม่ใช่ชาตินี้ แต่เป็นภพหน้า เมื่อเขาตายไปแล้วเขาเกิดใหม่เขาจะได้ อ่ะ
ไอ้
แล้วพอ พอถึงวันหนึ่งผู้ชายคนนี้ตายไปค่ะ แล้วเขาก็ได้เกิดมาเป็นลูกเศรษฐีค่ะ เขาได้เกิดมาเป็นลูกเศรษฐี เขาก็ร้องไห้
เป็นกลไก
แล้วภรรยาเขาก็มาเจอ มาเจอปานที่เขาเจิมไว้ค่ะ
นำสิ่งที่เจอ
มาเจิมไว้ที่หัว
ก่อนตอนนอน
อ่ะ
ความฝันก็จะช่วย
แล้วทีนี้
โตขึ้นแล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้น
เขาก็เห็นเด็กคนนี้ร้องไห้ โอ้ พี่อย่าร้องไห้เลยนะ พี่ได้มาเกิดใหม่แล้วนะ โอ้ พี่สมกับที่พี่ทำบุญ พี่ถึงได้เกิดเป็นลูกเศรษฐี แล้วเขาก็ไปลูบปลานั้นออก ปลานั้นก็หาย ด้วยความที่พ่อแม่ของเด็กคนนี้บอกว่ามีใครบ้าง ที่สามารถทำให้เด็กคนนี้หายร้องไห้ได้ แล้วก็เอาปลานี้ออกได้
เกือบเหมือนจ้ะแต่ว่าเราต้องรู้จักแยกแยะว่าสิ่งไหนบ้างที่ควรทำหรือไม่ควรทำในความเป็นจริงด้วย อย่างเล่นเป็นสัตว์ประหลาดแกล้งเพื่อนอย่างเมื่อกี้เนี่ยไม่ควรทำนะจ๊ะเข้าใจไหม
นั่นแหละนะคะ เขาก็เลยหาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการทำบุญน่ะ ทำได้ชาตินี้แหละ ได้ทั้งชาตินี้ทั้งภพหน้า ทำชาตินี้ก็ได้ชาตินี้ เราให้เราเบิกบุญค่ะ ให้เราเบิกบุญเก่าๆมาใช้บ้างนะคะ ที่อ่านสมุดธรรมะ ถ้าไม่รู้จักสมุดธรรมะเล่มนี้ก็คงไม่ได้ หนึ่งหลักการเบิกบุญทำให้คุณมีความสุขหล่ะเพื่อนๆ ทำให้เราปลงอ่ะ กับสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ย ที่การที่ครูเขาบอกให้เราขอบคุณสิ่งที่มีมันก็ดีกว่าเราไม่ขอบคุณเว้ย มันทำให้เราสบายใจนะ มันทำให้เราหายอิจฉา มันทำให้เราไม่อยากได้อะไรเยอะแยะมากมาย มันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้แล้วอ่ะ แล้วมันจะมาเอง ถ้าเราตั้งใจทำ อืม เหมือนวันเนี้ย คุณอยากได้เงินอ่ะ คุณขยำ คุณด่าว่าเงินสารพัด คุณด่าว่าตัวเองสารพัด คุณด่าว่าสบู่ก้อนนี้สารพัด ผลสุดท้ายคุณจะไม่ได้อะไรจากสบู่ก้อนนี้เลย แต่ทางกลับกัน ถ้าคุณไม่ด่าว่าเงินเลย คุณชม ชมเงินอ่ะ ขอบคุณเงินที่รักฉัน ฉันรักเงินเงินทองต่างหลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ขอบคุณลูกค้านะ ที่โอนเงินสั่งซื้อสินค้าของฉันอย่างมากมายมหาศาล เป็นทานทานะ <coughs> ขอบคุณมากนะ ที่มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลไปด้วยกัน ขอบคุณนะที่มาร่วมสร้างแบรนด์ไปด้วยกัน ขอบคุณนะที่มาตัดสินใจดูแลผิวหน้าของตัวเอง รักนะ ขอบคุณที่ <coughs> จริงใจต่อกัน ขอบคุณที่ซื่อสัตย์จริงใจต่อกัน อ่ะ ขอบคุณเงินนี้ที่มาช่วยเหลือครอบครัวเรา ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือตัวเอง ขอบคุณทุกคนที่เป็นที่พึ่งของตัวเองให้ได้ ขอบคุณสบู่อันนี้ที่ออกไปช่วยผิวหน้าของลูกค้าให้หน้าใสให้สิวยุบให้กระจาง ขอบคุณใบหน้าของฉันที่สวยขึ้นทุกวัน สวยขึ้นทุกวัน หน้าเด็กขึ้นทุกวัน มี ริ้วรอยหายไปทุกวัน อ่ะ พี่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ค่ะนะอืมเดี๋ยวอ่านหนังสือก่อนนะจริงๆไงมีเรื่องที่จะแบ่งปันเยอะแยะมากมายนะมันหลายอย่างทำไม่ทำคนเดียวอ่ะต้องหาคนทำช่วย อ่ะคาถาเงินล้านบ้างแหละคาถาต่างๆทั้งนี้ทั้งนั้นการที่เรา
มัวแต่เก๊ก
เอาเวลาส่วนหนึ่งค่ะในล่ะ มานั่งสวดมนต์มานั่งอ่านคาถาต่างๆเนี่ยมีความสุขแท้ๆพี่น้อง ความสุขจากข้างในอันนี้ซื้อเขามาอ่าน <coughs> ไม่อยากโชว์เดี๋ยวมันเป็นลิขสิทธิ์ของเขาอ่ะ สวดแล้วก็ได้ได้พลังดีมากได้จากพี่น้องนะคะ
ได้ไง ปังปอนเป็นมนุษย์โลกก็ต้องปกป้องโลก
มันเป็นเป็นลิขสิทธิ์ ที่เราอ่ะไปซื้อมาอ่านเองแล้วเวลามาโปรแกรมจิตสวดสองวันอ่ะออกไปขายสังขยาสบายใจมากเลยอ่ะ
มนุษย์ต่างดาวอย่างคิดเด้
ขายของแบบสบายใจลูกค้าก็มาซื้อเบิร์ดแหมอืม เวลาสวดมนต์นั่งสมาธิต่างๆเงี้ย ไปแล้วเรื่อยพี่น้องไปแล้วนะ ร้อนบ่มีพัดลมจ้ะพี่น้อง
ไป
ก็ ขอให้ทุกคนค่ะนะ ที่ติดตามนี่นะคะ รักตัวเองให้มากๆจะได้เข้าใจคนอื่นแล้วก็มีความสุข เรียนรู้ลงมือทำอะไรที่เราไม่เคยทำเราก็ทำได้ขอแค่เราเรียนรู้ได้ไม่ต้องพูดเก่งไม่ต้องสวยมาก่อน ไม่ต้องเป็นมาก่อนก็ทำได้สร้างตัวตนก่อนก่อนที่จะคิดจะไปขายอะไรมันถึงจะขายดีจะขายหมด
ปังปอนจะช่วย
อันที่เขาเห็นเขาขายดีขายปังกันยกทีมน่ะ ที่มีคนมาซื้อกับเขาเยอะคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์น่ะ
ปอนรู้ความลับของ
เขาสร้างตัวตนเป็นสามสี่เดือนนู่นน่ะห้าเดือนกว่าเขาจะขายดีขนาดนั้น
เด้ยึดครองโลกเสียอีก
อืม กว่าเขาจะจับเงินล้านได้เขาเขามีกี่ช่องอ่ะ
แล้ว
พี่เห็นเจ้าของแบรนด์บางคนทำช่อง มีโทรศัพท์ตั้งสี่ห้าเครื่องอ่ะ เอาต้องคิดเบิ้ง เขาทำคลิปเดียวเขากระจายคลิปของเขาไปสี่ห้าเครื่องโทรศัพท์อ่ะ ต้องคิดว่าเขาจะได้เงินเท่าไหร่เอา เขาเขา เมื่อยซ้ำใดเขาตั้งใจเฮ็ดซ้ำใดเขาถึงจะได้เงินซ้ำนั้น แล้วก็เลิกนินทา ถ้าอยากประสบความสำเร็จ เลิกนินทาเลิกอิจฉาเลิกว่าร้ายคนอื่นเอาเวลาที่เหลือมานั่งเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำตัวเรานี่แหละจะทำให้เรามีเงินได้เยอะ ยุคสมัยนี้เขาทำกันแบบนี้แหละ ร่างกาย จิตวิญญาณของเราเนี่ย จะทำให้คุณมีเงินเยอะถึงแม้ว่าการเริ่มต้นใหม่อ่ะ
ยังไม่บอกอะไรเลยคิดเอง
มันยังไม่ทันใดดอกจ้ะ พอถึงเวลามันก็ได้เอง สิ่งที่เราเขียนเป้าหมายไว้นั่นน่ะ ถ้าไม่หยุดทำนะถ้าหยุดทำกลางคันก็ไม่ได้จ้ะ อ่ะสมมติว่าพี่ตั้งเป้าว่าจะมีคนติดตามหนึ่งล้านคนใช่ไหม ภายในหนึ่งปีนี้บ่ฮู้สิเฮ็ดได้ส่ำใดแต่จะทำทุกวัน อ่า ก็สิเฮ็ดอยู่นี่จ้าพี่น้อง <laughs> จนกว่ามันจะได้อ่ะนะ เนี่ย แล้วทุกคนจะมีไฟ อยากทำไหมอ่ะ อะไรที่ไม่รู้ก็เรียนรู้อยากรู้เรื่องอะไร อยากปรับตัวเองตรงไหนอ่ะ อยากพูดเก่งก็ไปเรียนรู้เรื่องการพูด อยากเรียนรู้เรื่องการฟัง ก็ไปเรียนรู้เรื่องการฟัง อยากคุมอารมณ์ตัวเองอยู่ก็ไปเรียนรู้เรื่องการทำสมาธิ
ถ้านอนฝันแล้ว
อยากขายของเก่งก็ไปดูเรื่องการขายของเก่ง
จะฝัน
เขาออกมาสอนกันเยอะแยะ
กลับมาเป็น
มีทุกช่องทาง
เดี๋ยว
อยากอยากขายของดี อยากขายของหมดไปติดตามคนล้มเหลว
เอาฟองฟองใจไหลจังเลย
บู อ่ะไม่เอาเพื่อนๆ อยากได้แบบไหนก็ไปติดตามคนแบบนั้นแหละ
ทำสิไม่ใช่นอนฝัน
อยากทำคอนเทนต์เก่งๆก็ไปติดตามครูบาอาจารย์ที่เขาทำคอนเทนต์เก่งๆโอ้ยครูนี้มีคนติดตามล้านคนเขาทำยังไงวะเขาถึงมีคนติดตามล้านคน
จะทำให้ดาวของ
บางคน
ขอให้ทุกคน
อย่างโค้ชแบงค์น่ะทำช่อง
แหม
YouTube ลงคลิป
งั้นช่วยเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับเฉพาะ
ทุกหกโมงเจ็ดโมงเช้าอ่ะ
ลับ secret นะ
จากที่เขาเคยทำงานเงินเดือนประจำมาก่อน แล้วเขาออกมาทำคอนเทนต์ขายหนังสือ โอ้ขายดีมากหนูได้รายได้เยอะมากอ่ะ เป็นร้อยล้านอ่ะ อืมเขาบ่เอาเงินมาอวดดอก แต่เขาเอาผลลัพธ์มาอวดเฮาค่ะ นะ เพิ่นก็บ่ได้ลำบากพี่น้อง
จะทำให้ดาวของคิด
ชีวิตเพิ่นก็ดีบ่ได้ว่าลำบากเพิ่นก็สอนตัวแทนสอนทีมงานสอนคนเยอะแยะมากมาย
ทุกคน
คือทุกคนทุกวันเนี้ย ช่องทางในการหาเงินมันมีเยอะมาก อย่างพี่นี่นะคืออยากจะเอาดีทางช่อง YouTube แล้ว
เชื่อถือเจ้าพวกนี้ได้ไหมเนี่ย
อ่ะ เนี่ยวันนี้ครูส่งข้อความมาว่าหาเงินเดือนละหมื่นกว่าบาทเนี่ย
โอ้ย
จากการทำช่อง YouTube เนี่ย เราจะไปเรียน เดี๋ยวดูก่อนว่าครูเสียค่าคอร์สอะไรไหมนะคะ จริงๆเราเรียนฟรีได้ผลลัพธ์เราก็เข้าไปนั่นก็ได้ อยากทำช่อง YouTube ไง พี่ก็เอาความรู้ที่พี่ไปเรียนกับครูบาอาจารย์เนี่ยมาแบ่งปันกับทุกคน พี่ขอจบคลิปนี้แหละค่ะพี่น้อง ปกติข่อยบ่มักเว้าดอกให้ข่อยอยู่ซื่อๆก็ได้ อะไรอีกแล้วไปเบิ่งดูกันด้วยจ้ะพี่น้องบ๊ายบาย
ก็ทำเสียงแปลก
อ่ะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ คิดดีพูดดีทำดี แล้วก็ลงมือทำทุกวันทำสม่ำเสมอทำจนกว่าความฝันของตัวเองจะเป็นจริงค่ะ ในยุคสมัยนี้ค่ะ ถ้าคุณรู้จักคลิปมหากาพย์ที่ยังว่าเสียทำไมเราไม่ตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจทำวะ ความรู้มันก็แพง ความรู้ก็ฟรี เอาความรู้นั้นมาสร้างตัวตน ไม่ต้องขายสินค้าก็ได้ เอาออกมา ขายเป็นเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้ ขายคอร์สราคาเท่านั้นเท่านี้ก็มีคนซื้อ อ่ะหรือวันนี้เอาเราสมมติว่าพี่นิดอ่านหนังสือเล่มนี้ใช่ไหมอ่านไปอ่านมา มันได้ความรู้ดีเราก็ไปขอลิขสิทธิ์เขามาทำก็ยังได้เลยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีหลายอย่างที่ทำให้เราได้เงินไปเราจับบ๊ายบาย